เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม Lineage ทู และผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนอาชีพกับอาชีพ Rogue ในคลาสหนึ่งของเผ่ามนุษย์สาย fighter กันนั่นเอง Rogue พูดง่ายๆก็คือโจรแหละครับ ใช้มีดสั้นและธนูเป็นอาวุธ skill ลูกเล่นต่างๆทำให้พวกเขานั้นเป็นตัวป่วนและทับหลังในสนามรบกันเลยทีเดียว ก็ด้วยมีดทั้งไวแถม skill ที่แทงจนหลังหัก หรือด้วยธนูที่แล่นผ่านตัวไปที่พลังเหมือน missile พุ่งเข้าใส่ โดยในคลาสที่ สอง เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนอาชีพเป็น Treasure Hunter หรือ Hawkeye ก็ได้นะครับ โดยก่อนที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนอาชีพในคลาสที่ หนึ่ง เพื่อนๆต้องมีเลเวลตั้งแต่เลเวล สิบแปด ขึ้นไป ถึงจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันนั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เริ่มต้นรับ quest ได้ที่ เอ็น พี ซี หัวหน้ากองทหารยามเบสิกภายในหมู่บ้านปราสาทกูดิน จากนั้นคุย quest กับ เอ็น พี ซี Nettie บริเวณนี้นะครับ เขาจะมอบอาวุธให้กับเราเป็นธนูและมีดของเนตตี้ ให้เราใช้อาวุธนี้ไปล่า monster ที่ซากแห่งความเศร้า โดยเขาจะให้เราไปล่า monster สปาตอยหายนะ เพื่อหา item แผ่นกระดูกของสปาตอยจำนวน สิบ แผ่นนำไปให้กับเขา วิธีการเดินทางไปที่ซากแห่งความเศร้า ให้เพื่อนๆซื้อ warp จาก gate ภายในหมู่บ้านกูดิน เพื่อไปที่หมู่บ้านปราสาทคูดิโอ จากนั้นซื้อ warp จาก gate ภายในหมู่บ้านปราสาทคูดิโอ เพื่อไปที่ซากแห่งความเศร้าได้เลย เมื่อ warp มาถึงแล้วให้เรากำจัดสปาตอยหายนะ เพื่อหา item แผ่นกระดูกของสปาตอยจำนวน สิบ แผ่นได้เลยครับ เมื่อได้แผ่นกระดูกของสปาตอยหายนะครบแล้ว ให้นำกลับมาส่งที่ เอ็น พี ซี เนตตี้ที่หมู่บ้านปราสาทกูดิน แล้วเขาจะให้ item quest เกือกม้าแห่งแสงสว่างมานะครับ จากนั้นให้นำเกือกม้าแห่งแสงสว่างไปส่งให้กับ เอ็น พี ซี หัวหน้ากองทหารยามเบสิกที่หมู่บ้านกูดิน เราจะได้ item quest ใบประกาศจับแก๊งขี้ขโมยแคทอายแล้วเขาจะให้เราไปกำจัด monster ขี้ขโมยแคทอายเพื่อไปหา item ที่โดนขโมยไปจำนวน สี่ อย่าง นั่นก็คือสร้อยคอที่โดนขโมยไป หนึ่ง ชิ้น แหวนที่โดนขโมยไป หนึ่ง ชิ้น ตำราที่โดนขโมยไป หนึ่ง ชิ้น และเพชรที่โดนขโมยไป หนึ่ง ชิ้น ที่ค่ายร้าง จากนั้นให้เราซื้อ warp จาก gatekeeper ภายในหมู่บ้านปราสาทกูดิน ไปที่ค่ายร้างได้เลย เมื่อ warp มาถึงแล้ว ให้เราออกตามล่าขี้ขโมยแคทอายเพื่อตามหา item สี่ อย่างได้เลยครับ เมื่อได้รับไอเทมครบแล้ว ให้นำกลับไปให้ เอ็น พี ซี หัวหน้ากองทหารยามเบสิกภายในหมู่บ้านปราสาทกูดิน เราจะได้รับไอเทม quest ใบแนะนำของเบสิกซึ่งเอาไว้แสดงตนขอเป็นอาชีพเป็น Rogue ได้นั่นเอง จากนั้นให้เดินมาคุยกับ เอ็น พี ซี Grandmaster Ramos ที่อยู่ภายในสมาคมนักรบภายในหมู่บ้านปราสาทกูดิน เลือกหัวข้อแรก จากนั้นเลือก Rogue เราก็จะสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น Rogue ได้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพคลาสที่หนึ่งของอาชีพ Rogue ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ